พี่น้องก็ลงมาเอาได้แล้วครับ ตัวใหญ่เติบครับเป็นโลพุ่นละ ครับ ไกลเท่าไหร่ถึงบ่ ลูกแค่ ถึกบ่ ถึกบ่ ถึกหรือบ่ถึก ถึกหรือบ่ถึก ระยะนี้บ่บ่น่าจะพลาดนะ บ่ถึกหรือมั้งครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับพันพี่เอากันมายิงปลาครับ หม่องเก่าครับไม้เก่าไม้เดิม บ่มีหม่องสิไปครับมันปลาบ่ลอย เอ้ยไปยิงไปบาทหนึงแล้วครับ อ้าว โดนปะโดนไปแล้ว มันบ่ได้เลี้ยงดี อู้แห้งแท้ อู้แห้งแท้ แห้งแท้ ถึกเลยเนาะ บ่ทันได้เลี้ยงดีครับตัวนี้ โอ้โห ลูกดอกปักอีกโอ้ย ได้กินบ่ล่ะ หมด ขึ้นยากเด้บัดนี้ ว่าบ่ได้ทันได้เลี้ยงดี เลี้ยงบ่ทันได้เล็กปืนซ้ำ เดา โอ้ย บ่ได้ง่ายบ่ล่ะ อ้า ขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวสิลงไปเอาอยู่ครับ หาทางลงไปก่อน มุดไปนั่น โอเค เดี๋ยวผมเอาปลาก่อนครับ เอาเนี่ย ปลาตัวนี้ผมเห็นลอยอยู่นี่ ตอนมาที่แรกนี่ ตัวที่ยิง ก็บ่ทันได้ยิงครับรอบแรก เปิดกล้องบ่ทัน แล้วก็เขาก็ออกไปบังทั้งนี้มันยิงยาก มุมยิงบ่มี ผมก็เลยรอ รอเรามายิงตัวนอกนั่นตัวหนึ่ง บัดหนึ่งบัดแรกก็บ่ถึก บัดหนึ่งบัดที่สองได้ยิงเลยตัวที่เห็นนี่ ก็บ่ทันได้เล็งดี ก็ถึกอยู่ หลุดไปแล้ว อู้ไปแล้ว อู้ปลาหลุดไปแล้ว เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับ ขีดกระโดดกระเดียเนาะ เรียบร้อยบ่ นี่ ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ โอ้เก็บบ่ทัน เก็บลงมาเบิ่งบ่ทันครับ เฟียอยู่น้ำเหรอ ติดท้องไหมติ อ้าวติดซ้ำบัดนี้ ลูกดอกติดไม้อีกในต่างหาก โอเคอยู่แล้ว ผมลงไปเอาก่อนครับ ว้าบ่ซ้ำบ่ได้เด้นี่ ก็ลงมาเอาได้แล้วครับ ตัวใหญ่เติบครับเป็นโลพุ่นละ ครับ มันมามาละเต็มแหลก ตามดูตัวครับเพิ่มมีมาอีก เล่นอยู่ในอยู่ในป่าครับพี่น้อง เล่นอยู่ในป่าตีบึมบึมบึมอยู่ในพุ่น บ่ยอมออกมาเลย ออกมาทีละตัวสองตัวมาลึกๆบ่เห็นนั่นก็ตัวบ่ใหญ่ ไกลเท่าล่ะถึงบ่ อื้อ อุ้ย ไม่เดียวครับ บ่ถึง ไม่เดียว ยกเพื่อตำผด เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็สิบหกนาฬิกาแล้วครับก็สิได้กลับไปอยู่น้ำหลานแล้วครับหลานสิเลิกเรียนมาแล้ว อยากมีเวลาแค่ สองสามชั่วโมง ช่วงบ่าย ว่าออกมากับเที่ยงแล้ว ก็ยังทันได้หมานอยู่ครับทันได้เต็มหนึ่งอยู่ เดี๋ยวผลงานผมสิไปถ่ายรูปนิ่งสิไปถ่ายรูปให้เบิ่งอีกไหมครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ